สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาแวะชมบอนสีสวยๆบ้านป้านันนะคะ วันนี้เนาะเป็นวันที่ 12 วันที่ 12 วันจันทร์ เดือนสิงหาคม 2567 นะคะ ทุกคนก็ทราบดีแล้วเนาะเป็นวันแม่แห่งชาติ วันนี้ป้านันจะมาจัดโปรแบบจุกๆให้เพื่อนๆเลย ให้แม่ๆพี่ป้าน้าอาเลยนะคะ จัดโปรให้เป็นวันแม่นะคะ ให้1วันแบบ สุดคุ้มเลย บอนสวยๆป้ายๆสวยๆนะคะ วันนี้ก็จะมีทั้งทรงคอมแพคมีทั้งบอนโบราณแบ่งปันให้เพื่อนๆป้านันจะจัดโปรให้ราคา 49 บาทนะคะ เพื่อนๆเคยดูคลิปก่อนๆแล้วจะรู้เนาะว่าป้านันเคยขายราคาเท่าไหร่ วันนี้ป้านันมาจัดให้แบบจุกๆกันเลย จัดให้แบบราคาแบบ สุดๆกันเลย ให้แบบเขาเรียกอะไรอะโปรโมชั่นวันแม่นะคะ เพื่อนๆจ๋าให้ราคา 49 บาททุกต้นทุกอย่างทุกกระถางนะคะ ทั้งที่เคยขายอยู่ 60 70 80 ก็วันนี้ก็จะมาให้อยู่แค่ 49 บาททุกอย่างทุกกระถาง ชมคลิปแล้วนะคะ ชมคลิปแล้วก็เตรียมสมุดปากกา ดูคลิปก่อนก็โทรมาก่อน คนไหนไม่มี เฟซไม่มีไลน์ก็โทรมาได้เลย เบอร์โทรป้านันเดี๋ยวจะโชว์ให้ที่หน้าจอนะคะ ให้ที่หน้าคลิปนะ เบอร์โทรป้านัน 0812810775 นะคะ แอดไลน์ก็เบอร์นี้เลย ชมคลิปแล้วถูกใจต้นไหนก็รีบโทรได้เลย ราคานี้ป้านันให้วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าวันหลังไปก็จะเป็นราคาปกติแล้ว วันนี้ให้เป็นวันแม่ของขวัญวันแม่นะคะ จะได้ไปมีแบบความสุขด้วยกันเนาะป้านันก็ไม่มีอะไรจะมอบให้เป็นของขวัญ ก็ให้เป็น บอนสีสวยๆลดราคาสำหรับวันนี้นะคะ เป็นราคาแบบโปรโมชั่นสุดๆกันไปเลย เดี๋ยวเรามา เริ่มต้นแรกกันเลยนะคะ ค่าส่งป้านันก็ยังอยู่ที่ 50 บาทเหมาๆนะคะ ได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะ เพื่อนๆจ๋า เพื่อแม่ๆท่านใดไม่สะดวกโอน ก็ให้เก็บปลายทางแจ้งได้เลยนะคะ พื้นที่ห่างไกลก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ อันนี้จัดส่งให้วัน ที่ 13 กันเลย จัดส่งของให้วันที่ 13 นะคะ วันนี้นะใครพลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าบอกป้านันนะคลิปโปรวันที่ 12 วันแม่แห่งชาตินะคะ วันนี้ป้านันจัดให้แบบ รัวๆกันเลยแบบสุดคุ้มกันเลยเอาเรามาเริ่มต้นแรกกันเลยเพื่อไม่เสียเวลา นี่นำโชคนะคะน้องมีชื่อว่านำโชคเนาะนี่ป้านันก็เคยขายอยู่ที่79บาทวันนี้มาให้อยู่ที่49บาทนะคะ49บาทมีให้2กระถางนะคะมีให้2กระถางกระถางนี้ ใบน้อยหน่อยแต่ว่านางก็ป้ายสวยนะคะใบน้อยหน่อยแต่ป้ายสวยเอาแจ้งป้านันมาใครจะเอากระถางไหนนะคะกระถางแรก5ใบกระถางที่2 2ใบก็1หลอดแต่นางป้ายนะคะ49บาทนะคะ กระถางต่อไปนะคะบอนตัวนี้นางเป็นบอนกาบเขามีชื่อนะคะแต่ป้านันลืมชื่อเขาเนาะเป็นบอกแจ้งป้านันนะถ้าใครชอบทรงนี้นะคะใครชอบบอนกาบบอนตัวนี้น่าสะสมนะคะเพื่อนๆจ๋านางโตขึ้นนางจะเป็นแบบกระดูกสีชมพูออกเหลืองนะคะพื้นใบออกเหลืองๆนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นบอนเหลืองเนาะเหลืองกระดูกสีชมพูบอนกาบบอนแข้งนะคะป้านันมาจัดให้อยู่ที่49บาทนางมีชื่อเด้อ ป้านันนึกชื่อยังไม่ออกนะคะให้อยู่ที่49บาทนะคะกระดูกสวยแข้งสวย ต่อมาจะเป็นเจ้าสาวอันนี้จะเป็นไม้แยกหน่อป้านันนะป้านันมีมาแบ่งปันให้อยู่3 4 5กระถางเป็นไม้แยกหน่อเนาะป้านันแบบ พอเขายุบไปแล้วแล้วเขาขึ้นลูกมาขึ้นมา4 5หน่อเลยในกระถาง6ป้านันแล้วป้านันก็เอาหัวใหญ่เขาผ่านะคะบอกกันแบบตรงๆเลยอันนี้จะเป็นไม้แยกหน่อมาเนาะแบบเขาขึ้นเขี้ยวขึ้นต้นออกมาแล้วป้านันก็แยกมา ถ้าใครได้ไม้ตัวนี้นะเป็นพวกไม้แยกหน่อ1ป้ายสวยเหมือนแม่ดั้งเดิมแล้วก็เขาก็มีเขี้ยวติดไปนะคะเพื่อนๆจ๋า โตไวด้วยป้านันมาจัดให้เนาะจากราคา79 69วันนี้มาให้49บาทนะคะให้49บาทนะคะมีแบ่งปันให้6กระถางเท่านั้นนะคะ6กระถางเท่านั้นหมดแล้วหมดเลย หมดแล้วหมดเลยนะคะวันนี้มาจัดโปรให้แม่ๆกันเจ้าสาวป้ายสวยๆ49บาทหาซื้อตรงไหนไม่ได้แล้วเอาไปเปลี่ยนกระถาง6ได้เลยนะเพื่อนๆจ๋าแม่ๆจ๋าไปเปลี่ยนกระถาง6ได้เลยป้ายสวยเจ้าสาวนะคะ49บาทวันเดียวเท่านั้นนะคะ ต่อมาตู้นี้มีเพชรบ้านปทุมอยู่ที่5 6กระถางนะวันนี้มาแบ่งปันเพชรบ้านปทุม49บาทมีให้6กระถางนะคะเพื่อนๆจ๋าใครโทรมาคนแรกไลน์มาคนแรกก็ได้ต้นที่รีวิวแต่ต้นต่อไปป้านันก็จะคัดแบบมีแต่ป้ายสวยๆทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆจ๋า มีป้ายสวยทุกต้นเลยนะมีให้5 6กระถางนะคะ จัดไป49บาทนะคะ49บาทโปรโมชั่น49บาทค่าส่งแค่50นะคะ ต่อมาจะเป็นธาตุบางแก้วหน้าหวานๆนะคะ กระถางนี้มีฟีนิกซ์บวกมาด้วยนะเพื่อนๆจ๋า ก็ให้อยู่ที่49บาทนะคะ มีฟีนิกซ์บวกมาด้วย49บาทธาตุบางแก้วอันนี้ไม่มีบวก อันนี้ก็สูงใหญ่กว่าเขาหน่อยนึง จัดไป49บาทธาตุบางแก้วนะคะ ใครอยากได้ต้นไหนทักมาได้เลยอยากได้ชื่ออะไรจดชื่อมาเลยราคานี้นะคะ ธาตุบางแก้วนะคะหน้าหวานๆกันเลย49บาทเท่านั้นวันเดียวเท่านั้นนะคะ ไม้ป้ายไม้ด่างป้านันก็มาจัดให้นะคะเพื่อนๆจ๋าเอารอมาจัดให้เป็นวันแม่เลยอันนี้จะเป็น นั่นป้านันลืมอีกแล้ว เดี๋ยวป้านันวางก่อน อะไรนะป้านันลืมอีกแล้วนะเนี่ย ลืมชื่อง่ายๆเลยนะเนี่ยคุยมากแล้วลืมจัดให้จากราคา69นะคะจากราคา69แล้วไม่ได้โตขนาดนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นลายหินอ่อนป้านันมาจัดให้วันนี้ให้10กระถางนะคะ ให้10กระถางนะคะป้านันลืมชื่อนะเนี่ย ลืมจริงเลย สวยเป็นไม้ที่สวยมากเพื่อนๆจ๋าเป็นไม้ ป้ายไม้กัดสีลายหินอ่อน สวย เดี๋ยวป้านันนึกได้เดี๋ยวป้านันวนมาให้49 บาทสวยๆกันเลยนะเพื่อนๆจ๋า อันนี้โอ้โหสวยมาก มีแบ่งให้1กระถางอันนี้จะเป็นอสงไขยอสงไขยเดี๋ยวใบนี้เดี๋ยวป้านันเด็ดให้เด้อเป็นใบล่างเด้อเอาจัดไป49 บาทอสงไขยเอาจัดเลย69มาลดให้49วันนี้วันเดียวแต่ป้านันให้กระถางเดียวนะ เพราะให้แต่แค่ตู้นี้ตู้อื่นป้านันจะไม่ไปดูให้นะ ให้วันเดียวใครไวใครได้นะคะ ใครไวใครได้ ต่อมา อันนี้จะเป็นตะระแม่กุสุมาอันนี้ก็ผ่านการยุบไปแล้วแล้วก็ขึ้นหน่อมาแล้วนะเป็นไม้มีหัวนะคะเป็นบอนบ้านๆเราเนาะแต่เขาเลี้ยงนอกตู้แล้วเขาก็จะสวยเนี่ยถ้าได้ยุบไปแล้วขึ้นหน่อมาเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นตามมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ให้49 บาทตาระแม่กุสุมา ตาระแม่กุสุมานะคะจัดไปเลยใครอยากได้อะไรสั่งป้านันมาได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น ป้านันให้ไปในนามพญานาหมื่นอสงไขยเขาไม่ป้ายถ้าป้ายก็คือจะเป็นต้นนี้ อันนี้เขาไม่ป้ายกัดออกมาเป็นสีชมพูแล้วมีต้นพญาพันวังบวกไปอีกหนึ่งต้น ป้านันก็ให้อยู่ที่49พญานาหมื่นก็สวยเด้อเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเขาก็กลับไปกลับมานะเพื่อนๆจ๋าป้านันเคยผ่าที่ว่า อสงไขยแล้วผ่ามาเขาไม่ป้ายพอไม่ป้ายปุ๊บป้านันเลี้ยงโตป้านันผ่าอีกกลับมาป้ายได้อะเพื่อนๆจ๋า กลับไปกลับมาได้ ป้านันให้49 ต้นนี้ ชมพูพญาชมพูพญามี2ต้นในกระถางเพื่อนๆจ๋า2ต้นในกระถาง บอนตัวนี้ก็สวยนะโตขึ้นกัดเป็นสีชมพูนะอันนี้กำลังกัดป้านันให้49บาท โปรแบบจุกๆกันไปเลยนะวันเนี้ย แบบ สุดสุดเลยอะสุดๆกันเลยอันนี้จะเป็นขุนสันขุนสันก็เป็นไม้ที่ แก่ต้นและมีหัวแล้วไอ้ที่ใบเหลืองๆเนี่ยก็คือป้านันเด็ดออกเป็นไม้มีหัวสร้างหัวแล้วนะเพื่อนๆจ๋า จัดไปขุนสัน ถึง2ใบนางก็เป็นบอนที่มีหัว ให้49บาท49บาท49บาทต้นนี้ป้านันลืมชื่อเด้อต้นนี้ลืมชื่อใครอยากได้ สีนางก็สวยนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋านี่นางด่างนะ นางด่างนะเอาจัดไปเลย2ต้นในกระถางนะคะ กระถางนี้มี2ต้นในกระถาง ใครชอบสีแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ บรรยายไม่ถูกสีเขาจะออกเหลืองๆ อ่อนๆ สวยเพื่อนๆจ๋า จัดไป49บาท2ต้น แล้วต่อมาอันนี้จะเป็นดอนเจดี ดอนเจดีเป็นบอนไม้ขาวจะแบบขาวๆเหมือนเอกราชแต่อันนี้เขาจะปลายแหลมนะคะเพื่อนๆจ๋าจะปลายแหลมสะโพกใหญ่ ให้อยู่ที่49บาทดอนเจดี ต่อมาอันนี้จะเป็น สีปราดสีปราดก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยนะคะใบยาวกัดสีมาแล้วจะออกเป็นสีแดงนะคะพื้นใบจะออกแดงๆน้องมีชื่อว่าสีปราดจัดให้เลย49บาทนะคะ49บาท โอ้โหอันนี้เป็นพระนครแยกหน่อเพื่อนๆจ๋า ถ้า อันนี้ป้านันเพิ่งแยกหน่อมาได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะ อันนี้แยกหน่อมานะเป็นไม้แยกหน่อนะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้าใครนั่นก็ฝากป้านันไว้ได้นะ ฝากไว้อีกสัก3-4 วันค่อยส่งก็ได้หรือว่าถ้าว่า เอาไปเดี๋ยวป้านันก็จะฉีดน้ำอัดให้เต็มที่ไปเลย เพราะว่าอันนี้ป้านันก็แยกหน่อมาประมาณอาทิตย์หนึ่งละแต่หลอดใหม่ยังไม่มาเพื่อนๆจ๋าหลอดใหม่ยังไม่มา แต่รากก็น่าจะเดินละ ให้พระนครมาแยกหน่อ49บาทเอาคนรับได้นะ ต้นนี้จะเป็น เดือนพฤษภาเป็นบอนใบกลมใบขาวๆกระดูกสวยๆเลยเพื่อนๆจ๋ากระดูกเขาลายเส้นเขาจะออกสีเขียวเป็นบอนใบกลมให้49บาทนะคะ49บาท จัดให้ พญาจักรีพญาจักรีนี่สวยๆกระถางนี้มี3ใบกระถางนี้2ใบ สวยๆเลยเพื่อนๆจ๋าพญาจักรีจาก69วันนี้ป้านันมาให้แบ่งให้2กระถาง 49 บาท 49 บาท แล้วอันนี้จะเป็น ชินบัญชรจาก69วันนี้ป้านันมาจัดให้เลย49 บาทวันนี้วันเดียว49 บาทบอนแบบ สวยมากเพื่อนๆจ๋า ราคานี้ซื้อไปเลยอย่างละ3ไปทำฟอร์มกอแล้วนางจะสวยมากมีเสน่ห์มากนะคะเพื่อนๆจ๋า ชินบัญชร ลืมกัดสีมาแล้วไปเปลี่ยนกระถาง6กระถาง8นี่เขาจะยิ่งกัดไวอันนี้ป้านันแบบ ใส่กระถางอันนี้แบบเพื่อจะได้เดินทางได้หลายๆกระถางนะคะ ถ้าว่าป้านันใส่กระถาง6แล้ว มาขายราคานี้มันไม่ได้คุ้มค่าส่งนะคะค่าส่งแพงกว่าค่าต้นไม้นะคะ ต่อมาอ้าวอันนี้ก็จะเป็นไซส์100เลยนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋า รัตนสินเอารัตนสินเอามาแบ่งให้ ใครไวใครได้สวยด้วยสวยด้วยเพื่อนๆจ๋ารัตนสินป้ายทุกใบใครมีแล้วเอาอีกได้ราคานี้49 บาทป้านันมาจัดให้เป็นวันแม่ของขวัญวันแม่นะคะ เป็นของขวัญวันแม่ต้นนี้ก็เป็นฟอร์มกอเพื่อนๆจ๋าต้นนี้ใบแบบสวยๆอันนี้จะเป็นฟอร์มเตี้ยนะเป็นฟอร์มเตี้ยนะแต่ใบนางสวยนางพลิ้วมาก นางมีชื่อแต่ป้านันก็ลืม ให้ไป49 บาทเอาให้กระถางเดียวมีกระถางเดียวนะคะตู้อื่นจะไม่ดูให้นะ วันนี้ให้ราคานี้ก็แบ่งไปอย่างละกระถาง2กระถางอันไหนมีเยอะป้านันก็จัดให้ไป6กระถาง10กระถางนะคะอันไหนมีน้อยก็แบ่งให้แค่กระถางเดียว2กระถาง ต้นนี้จะเป็นองค์หญิงทอฝันนะอันนี้ก็ยุบไปแล้วแล้วเขาก็ขึ้นมา รู้สึกว่าจะ2หน่อเพื่อนๆจ๋า2หน่อ องค์หญิงทอฝัน ยุบไปแล้วแล้วขึ้นมาจัดไปให้49โคตรคุ้มโคตรคุ้มเลยเพื่อนๆจ๋าไม่ได้คุ้มธรรมดานะวันนี้ให้เป็นของขวัญกัน ให้เป็นของขวัญกันเอาชายชนชายชน ไซส์50 บาทวันนี้จัดให้49 บาทนะคะ49 บาท เพื่อนๆแม่ๆท่านใดที่สั่งไปแล้วป้านันคัดให้แล้วนะไซส์50 บาทคัดให้แล้วอันนี้ป้านันเอามาขาย49 บาทเพื่อให้เป็นวันแม่นะคะเป็นของขวัญวันแม่นะคะ49 บาทนะคะสำหรับวันนี้ ก็สวยอยู่นะเพื่อนๆจ๋าป้ายทุกใบแม่พันธุ์เขาป้านันคัดไว้อย่างสวย เป็นแม่ที่สวยมากป้ายสวยฮับสวย แต่ลูกออกมาบางต้นก็ฮับน้อยฮับ ไม่มากก็มี อันนี้จะเป็นพรหมพิมานค่ะเดี๋ยวป้านันไปฝั่งนู้นดีกว่าต้นนี้จะเป็นพรหมพิมานพรหมพิมานนี่สวยมากเลยเพื่อนๆจ๋าสวยมากเลยรู้สึกว่าจะมีหน่อน้อยแซมมาด้วย จัดไป50 บาทเอ้ยไม่ใช่49 บาทนั่นนะขาย50 บาทต่ำสุดแล้วมาเจอ49ลืมเลย นี่นะคะนี่ชายชนนะคะชายชนจากป้านันเคยขาย50ไซส์นี้นะ3ใบ4ใบนี้นะป้านันวันนี้ป้านันมาจัดให้49 บาทนะคะ49 บาทนะ จัดให้เลยนะคะจัดให้เลย วันนี้แสนจะคุ้มนะคะโคตรคุ้มเลย ใครพลาดคลิปนี้ไม่ได้นะอันนี้จะเป็นทุ่งรัตนาเป็นบอนเหลืองนะคะบอนเหลืองอันนี้จะสูงกว่าที่ดาแม่กองนะคะอันนี้จะสูงกว่าใครเพื่อนบอนเหลืองตัวนี้สูงกว่าใครเพื่อนนะคะ เป็นบอนที่สูงหน่อยนึง49 บาท ต้นนี้จะเป็นเข่าไม้แก้วเอาเข่าไม้แก้วก็ให้49 บาทนะคะวันนี้เนาะ วันนี้จัดไปคุ้มๆกันเลยเพื่อนๆจ๋า ต่อมาตู้ที่สองนะคะเพื่อนๆจ๋าต่อมาตู้ที่สองต้นนี้จะเป็นวาสุกรีเอาวาสุกรีป้านันเห็นต้นเดียวเพื่อนๆจ๋าตู้นี้มีต้นเดียวเดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวป้านันดูตู้อื่นให้เนาะสำหรับวาสุกีนะคะให้อยู่ที่49 บาทนะคะวาสุกีเป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยนะคะหวานๆนะคะชมพูหวานๆกันเลย ให้ไป49 บาท ต้นนี้จะเป็นเจ้าเวียงพิงอันนี้จะเป็นบอนที่บอนใบใหญ่ใบกลมสวยมากนะคะเพื่อนๆจ๋าจะกัดสีไปอีกนะชมพูหวานๆจ๋าๆกันเลย จัดให้ไปเป็นบอนใบกลมเจ้าเวียงพิงให้อยู่ที่49 บาทราคาอยู่ที่69นะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ลดให้แบบสุดๆนะคะลดให้แบบสุดๆนะ ใครห้ามพลาดนะคะชมคลิปแล้วสั่งได้เลยถ้าไม่สั่งวันนี้วันหลังราคาปกตินะคะเป็นราคาปกติวันนี้ให้เป็นของขวัญวันแม่นะคะ ต่อมา อันนี้เดี๋ยวป้านันมาแบ่งเพชรราชาให้เพื่อนๆจ๋า10กระถางเลยกระถางละ49 บาทแบ่งให้10กระถางอันนี้มีจำนวนเยอะวันนี้ป้านันมาแบ่งให้ราคา49 บาท10กระถางนะคะแบ่งให้10กระถางใครรีบ อยากได้ไปทำฟอร์มกอ นางโตขึ้นนางสวยมากอยากได้ทำฟอร์มกอจัดเลยราคา49 บาทเนี่ยเพิ่งเริ่มกัดสีมาแล้วเรื่อยๆนะเพื่อนๆจ๋าเริ่มกัดสีมาแล้วเรื่อยๆ ให้ราคา49 บาทนะอยากไปทำฟอร์มกอจัดเลย อันนี้จะเป็นเรือนหลวงเรือนหลวงก็เป็นบอนที่ว่ากัดสีได้ช้ามากอันนี้ปีหนึ่งได้แค่นี้เพื่อนๆจ๋าแต่พอได้กัดแล้วออกสีชมพูมาแล้วพอได้กัดแล้วนางจะสวยมากเป็นสีชมพูสวยๆนี่นะคะ จัดไปให้1กระถางนะคะ เรือนหลวงมีให้1กระถาง ต่อมาอันนี้จะเป็นนารีบูรพานารีบูรพาก็เป็นบอน สีชมพูหวานๆนะคะเพื่อนๆจ๋าสีชมพูหวานๆเอาจัดให้ไป49 บาทนารีบูรพา ต่อมาอันนี้จะเป็นมิตรไมตรีมิตรไมตรีป้านันก็ให้อยู่ที่49 บาทไซส์ใหญ่เด้อเพื่อนๆจ๋ามีใบตำหนินี้นะหน่อยหนึ่งนะคะใบล่างสุดหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่แหลมๆมาแล้วนะคะเป็นไม้แยกหน่อนะมิตรไมตรีตัวนี้ไม้แยกหน่อนะคะ ต่อมาอันนี้จะมีหงสุวรรณมีเห็นต้นเดียวตู้นี้หงสุวรรณนะคะ มีสามป้านันเงยดูแล้วมี3ต้นหงสุวรรณ49 บาท ต่อมาจะเป็นมงคลทรัพย์มงคลทรัพย์อันนี้ก็เริ่มกัดสีออกมาแล้วถ้าว่าแก่เต็มที่นางจะออกแบบสีแบบชมพูชมพูนะในพื้นใบเขานะ ให้ไป49 บาท มงคลทรัพย์ ต้นนี้จะเป็น นายทองเหม็นนายทองเหม็นนะคะเพื่อนๆจ๋าให้ไป49 บาท จัดเลยจัดเลยวันนี้จัดไปจุกๆนี้บางใหญ่ก็เป็นไม้ที่ว่าเขายุบไปแล้วแล้วเขาก็กำลังขึ้นมาเพื่อนๆจ๋ายุบไปแล้วก็กำลังขึ้นมาให้ไปเลย49 บาทบางใหญ่บางใหญ่ บางใหญ่นะคะบางใหญ่นี่ หงสุวรรณอยู่ตรงนี้ก็มี อันนี้จะเป็นหูไซส์ใหญ่มากเพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็นเมืองเชียงใหม่เมืองเชียงใหม่ไซส์100วันนี้มาอยู่ตู้นี้ให้ไป49 บาทเมืองเชียงใหม่ จัดให้เลยจัดให้เลยวันนี้วันเดียว วันนี้วันเดียวอันนี้จะเป็น อัมพรอัมพรนะคะเพื่อนๆจ๋าไม่ยกเนาะใบสอดกันอัมพรก็ให้49 บาทอัมพรนะคะ49 บาทอันนี้จะเป็นพลอยชมพูพลอยชมพู พลอยชมพูก็เป็นบอนใบหนึ่งใบสวยเหมือนกันนะเพื่อนๆจ๋าเป็นบอนที่สวยนี่นะมีเสน่ห์มีเสน่ห์อันนี้จะเป็นฤาษีมงคล ฤาษีมงคลให้ไปมี2กระถาง3กระถางนะคะ3กระถางไม้มีหัวแล้วนะเพื่อนๆจ๋าเป็นไม้มีหัวแล้วฤาษีมงคล ให้3กระถางกระถางละ49 บาท ให้กระถางละ49 บาทนะคะ อันนี้จะมี เจ้าชายเกาะแก้วอยู่ กระถางหนึ่ง เกาะแก้วเกาะแก้ว เกาะแก้วพิสดาร1กระถาง เกาะแก้วพิสดารหนึ่งกระถางหงสุวรรณอยู่ตรงนี้เด้อเพื่อนๆจ๋าต้นใหญ่เลยต้นใหญ่เลยต้นนี้ใหญ่เลยต้นที่สองใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นตะระแม่กุสุมาตู้นี้ก็มีนะตะระแม่กุสุมาเป็นฟอร์มกอแล้วนะเพื่อนๆจ๋านี่ยุบไปแล้วแล้วเขาขึ้นมานี่ เอาไปเปลี่ยนกระถาง6กระถาง8ได้เลยเด้อ พอลูกเขาขึ้นมากันแล้ว นี่จัดไป49 บาทอยากให้อยากให้ อันนี้ก็จะเป็นมัตสุหลี มัตสุหลีนะคะเพื่อนๆจ๋าเอาให้ไปมี3กระถาง49 บาทวันนี้นะคะวันนี้วันเดียวนะคะเพราะป้านันไม่เคยขายต่ำกว่า50สักทีนางพริ้วนางพริ้วมีกี่กระถางนางพริ้วแบ่งให้3กระถางนางพริ้วให้3กระถาง นางพริ้วมีให้3กระถาง ให้3กระถางกระถางละ49ใครไวใครได้นะนางพริ้วนะคะนี่มี3กระถางนะคะ มีแบ่งปันให้3กระถางนี่เก๋ เต็มที่เลยสวยๆกันเลยสวยๆกันเลย งามงาม งามงามกันเลยอันนี้หลวงปู่แหวนหลวงปู่แหวนค่ะมีหลวงปู่แหวนกำลังเริ่มกัดสีมาแล้วเด้อหลวงปู่แหวนจัดไป49 บาท ไม่เคยขายราคานี้นะคะเพื่อนๆจ๋าจัดให้วันนี้ จัดให้วันนี้วันเดียวราคานี้ไซส์นี้นะคะอันนี้จะเป็นเขาสมิงเขาสมิงนะคะเมื่อวานไม่พอกันวันนี้ตู้นี้มีให้ต้นเดียวนะ มีให้ต้นเดียวฟอร์มสวยด้วยแข็งแรง เขาสมิง เขาสมิงเขาสมิง ต้นนี้ป้านันให้เป็นในนามลูกไม้ค่ะให้เป็นในนามลูกไม้ ไม่แน่ใจว่าไทยนิยมหรือนิยมไทยอะไรนี่แหละแต่ป้านันบอกไปเป็นลูกไม้อันนี้ก็จะกัดเป็นสีชมพูอันนี้ป้านันผ่ามานะไม่ได้ว่าแบบมาจากลูกไม้ต้นแรกนะเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรป้านันเห็นสีมันสวยป้านันก็เลี้ยงจนใหญ่ใหญ่จนได้ผ่านะคะ จนได้ผ่า คัดหน้าไม้ไว้ผ่านะคะ ต้นไหนสวยก็ดนใจถูกใจก็เก็บไว้ผ่า ต้นนี้จะเป็นมนสวรรค์มนสวรรค์ก็ให้อยู่ที่49 บาทฟอร์มสวยด้วยนะเพื่อนๆจ๋ามีแบ่งปันให้ต้นเดียว มีแบ่งปันให้ต้นเดียวอันนี้จะเป็นพลอยชมพู พลอยชมพู สวยๆสวยๆมีลูกออกมาแล้วนี่ ให้ไป49 บาทตรงนี้ไม่แน่ใจว่าป้านันพูดไปหรือยังอันนี้มี3ต้นในกระถางเลยมีพลอยชมพูมีกำเนิดทรัพย์แล้วต้นเล็กนี้ไม่รู้อะไร อันนี้ฟุกๆไปเลย49 บาทนะคะ ไม่แน่ใจว่าพูดไปแล้วหรือยังให้ไป49 บาท49 บาทนะคะ49 บาท มาต่อด้านนี้กันมาต่อด้านนี้กันอันนี้จะเป็นจังหวัดหนองคายนะคะจังหวัดหนองคายเอาไซส์ใหญ่ๆไซส์100นะเพื่อนๆจ๋าไซส์100เอาป้านันมาจัดให้49บาทแบ่งปันให้1ต้น1ต้น1ต้น สยามเพิร์ลสยามเพิร์ลอันนี้ก็ไซส์100เหมือนกันเอามาจัดให้1ต้นนะคะสยามเพิร์ล สยามเพิร์ล อันนี้จะเป็นฟีนิกซ์ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยวันนี้คืออยากให้ไง ฟีนิกซ์49 บาท หลวงราชเสน่หา หลวงราชเสน่หานะคะกัดสีหวานๆสวยๆเลย49 บาทนะคะ49 บาทดูคลิปแล้วก็รีบจดชื่อแล้วก็โทรหาเด้อคนไหนมีไลน์ก็ดูถึงภาพไหนก็แคปภาพแล้วก็ส่งรูปมานะคะใครส่งมาก่อนป้านันก็จะเทียบเวลานะก็จะได้ต้นที่รีวิวแต่ถ้าใครไม่ทันต้นที่รีวิวเดี๋ยวป้านันก็ทักไลน์ส่งรูปให้ว่าเป็นต้นสำรองนะคะ ต้นนี้จะเป็น สุรพล นี่สุรพลชื่อนักร้องนะคะสุรพลเป็นบอนแบบก้านดำ ใบดกฟอร์มเตี้ยนะอันนี้ฟอร์มเตี้ยนะเพื่อนๆจ๋า ฟอร์มไม่สูง49 บาท อยากได้ทักมา แบ่งให้ต้นเดียว สอนรักสอนรักกระถางนี้มี2ต้นก็จะมาจัดให้ เป็นของขวัญวันแม่คำว่าสอนรักโอ้โหชื่อก็ดีน่ารัก สอนรักนะคะ49 บาท อันนี้จะเป็น เดี๋ยวป้านันดูก่อน พระรักต้นนี้พระรักนะคะพระรักให้อยู่ที่49 บาทพระรักพระรัก ต้นนี้จะเป็นกูเปลันกูเปลันกระถางนี้ให้อยู่ที่49 บาท กูเปลันก็กัดสีช้าเด้อเพื่อนๆจ๋าเลี้ยงเป็นปีกว่าจะกัดนะคะ กูเปลัน ต้นนี้จะเป็นบอนเก่าๆอันนี้พญาอนุชิตอันนี้ก็ต้นใหญ่อยู่นะมีลูกแล้วนะเพื่อนๆจ๋าลูกกำลังขึ้นมาแล้วนี่ ลูกขึ้นมาแล้วนะ พญาอนุชิตเอาไปเปลี่ยนกระถาง8ได้เลยนะเพื่อนจ๋า กระถาง8ได้เลยลูกขึ้นมาแล้วจัดไปอันนี้ก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่ โบราณที่น่าสะสมอันนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดิเดี๋ยวดูซิว่าจะ ยกได้ไหม เจ้าจักรพรรดิมีลูกขึ้นมาแล้วเหมือนกันวันนี้เอาลูกติดให้เนาะวันแม่ก็เลยต้องเอาลูกติดให้ เน้นเอาตู้ลูกติดไม้สวยไม้ป้ายไม้ด่างมาจัดให้เลยมาจัดให้เป็นของขวัญเลย เจ้าจักรพรรดิมีลูกติดนะคะจัดไป49 บาท เพราะว่านางจะอยู่ไซส์100กันหมดเลยนะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ป้านันมาจัดให้เป็นของขวัญเนาะ สำหรับวันนี้ป้านันก็จัดให้2ตู้นะคะ ดูคลิปแล้วก็รีบส่งรูปมาโทรมาได้เลยนะคะโทรมากันได้เลยจัดส่งของให้พรุ่งนี้นะคะค่าส่งอยู่ที่50 บาทเหมาเหมานะคะได้ทั้งโอนและปลายทางแล้วแต่สะดวกนะคะ ใครอยากได้ต้นอะไรก็ ทักมาโทรมาได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์ คนที่เข้ามาใหม่กดติดตามคลิปไว้นะคะเพราะว่ามี เทศกาลอะไร นั่นๆป้านันก็จะจัดโปรโมชั่นให้แบบนี้นะคะให้แบบต้นไม้สวยๆราคาแล้วก็ราคาแบบเบาๆเป็นโปรโมชั่นให้เพื่อนๆนะคะให้แม่ๆเนาะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ